相手が決まったようだ。
เดี๋ยวนะจะเจอคนซ้ำๆแล้ว วิปิง50มีคนดักตบผมมาเนี่ยเว้ยปิงน้อยเกินแปลกๆ เฮ้ย เปล่า โอ้โห no Hell no โอ้โห อันไหน
程よく体も温まってきたか。
ไอ้ภาครีเมคเหรอ มันดีตรงไหนวะมันก็เหมือนภาคเก่าวะ
Battle 1.
ว้าย เฮ้ยโอ้โหไม่ถึง โอ้โหแพ้ข้าวช้ากว่า แพ้ในกลางอากาศทุกทีเลย อุ้ย ตี เนี่ยมา เดี๋ยวคุยกับเพื่อนผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมมาเป็นเนี่ยแนะนำตัวเป็นใครอยู่ไหน
นะ อ๋อพอดีเพื่อนผมเขาแบบว่าเชิญผมมาเพราะว่าแบบเพื่อนเขาแบบว่าเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เขาเลยแบบเชิญผมมาสอนให้สอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วพูดอะไรแปลกๆวะ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กูได้ยินหมดแล้วล่ะ
เอ้ยแม่ง
แต่มันจะไม่ได้ยินว่าหยิบโทรศัพท์ออกไป
<laughs> แม่งเอ้ยเฮ้ยมันรู้แล้ว
เก่งขนาดไหนเชียวโอ้ช้าไป โอ้โห
ไม่ครับอยู่ดู
โอ้โห อุ้ยโอ้ข้ามฝั่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผิดแน่นอน ปึ๊บชืบซุปเปอร์สวยงาม เอื้อ โอ้ย อย่าแล้ว
โอ้โห
ตายเปล่าวะ บุตบาสโชคดีฟุกไป
โอ้แม่งกดเองเฉย
เอา
และ โอ้ my god
อ้าไม่นะ ไฟบอล
โอ้ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
อะไรกูเนี่ย อุ้ย อุ้ยอ้าวตาย
อืม โอ้โห โอ้
เร็วโน่
อื้อหือ
เอ้า
โอ้ วัดอ่า
โอ้ยเดือดเลย
อุ้ย
คุณโมติโยเล่นเก่งจัง เออ
อุ้ยแย่ละ
โอ้ยโดนหมาแดง้
โอ
เฮ้อ เออ โอ้ยโดนโป๊กโป๊ก เอ้ยก็ผิดก็ผิด โอ้ยจะกดไฟบอลไม่กดดีพีเฉยเลย
อืม อืม
โอ้ยไม่นะ เรียบร้อยตาย
ไม่ใช่ไหมแย่ละ
<laughs> โดนพร้อมกันเลย
<laughs>
เรียบร้อยหมดหลอด
手数が多いのは結構だが、
จีจีครับ
気も増えやすい。
เยียบ
ตายพร้อมกูเลย โดนซุปเปอร์เป๊ะตายพร้อมกูเลย
อ่า
โอ้โหลืมทุกทีเลยว่าต้องการหลังโดนไอ้66L เสียเฟรม
หน่อยเออ เมื่อกี้จู่มันโผล่เป็น smart เฉยเลย อันนี้มัน training นี่หว่า
ว้า ตาย
しっかりと鍛錬に励んでいるようだな。
เออ
มาแล้ว
อ้าวไม่นะ
โอ้โอ้ไม่น่ากดเลยอุ้ย โอ้ ตายละโอ้
โอ้ตายเปล่าวะ
ย
เอ็มบูบุตตบัส
โอ้ย
อิมมอร์ทัลอโซ
โอ้ โอ้
อุ้ยช้าไป
โอ
ลืมตัวตัว้ทีเลยอันนี้ต้องแก้ละ
เท้าเลย
อุ้ย อุ้ยโอ้โหโคตรแรงเลย
อืม โอ้
โอ้ยดีนะไม่ได้ขอรอบ อุ้ยท่านี้มีไอเฟรม โอ้โหตายเลย โอ้ โอ้ โอ้โหตายโคตรเร็ว
โอ้ ย
最初に隙を与えてしまう。
จบภายในไม่กี่วินาที
โอ้
โอ้ย
หืม
เออกิ้งเหมือนท่าไอ้ซูเปอร์สเลเยอร์เลย
とにもかくにも深呼吸。何も。
โอ้
เจ็บโป้ง
อุ้ยแย่ละโอ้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 
อุ้ย
โอ้
ผิดแน่นอน
อื้อหือ
ว้า
คอมโบสวยงามครับจีฮะ
โอ้ shit อุ้ย
โอ้แย่ละ โอ้ อืม
อ้าวกดผิดไม่ไปกดไอ้นี่ โอ้โดนฟาดเลย
相手はアルティメットアビリティを多用してくるようだ。信じてくれ。
โอ้ย
โอ้ยโดนเคาน์เตอร์
โอ้ อืม โอ้โห
อุ้ยสวยครับโอ้ดีทีสวยมาก โอ้ยสวยเลย เออตาย อุ้ยไม่โดนเป็นดีพีโอ้ตายเรียบร้อย
โอ้
อุ้ยยัง เอลินอยู่ไหม โอ้โหโดน chip damage ไปเลยแหละ
しっかりと鍛錬に励んでいる。
ไม่ได้กดปุ่มหลบเลยว่ะ GG ครับ
信じてくれるもの。
เดี๋ยวกัน
Oh no
Oh no
Oh no
no no
อุ้ยโอ้ ว้าว what a conversion กดผิดอ่ะน่าจะกดอีกอัน ไม่เป็นไร อุ้ยโอ้โหโดน chip damage โอ้ยเสียดาย เดือดมาก อุ้ยโอ้โหไม่ทัน โอ้โอ้ โหสุดยอดเลย โอ้โหแพ้
相手の手の内が分かったのなら上々だ。
เฮ้ย อ๋อเรียบร้อยตาย เฮ้ยยังเว้ย เกือบไป
เฮ้ยพลิกกลับมาชนะได้ยังไงกัน
เฮ้ย มิสเตอร์บีทำให้จอยผมหยุดขยับเอง ผมขอร้อง มิสเตอร์บีท
ถ้าคุณจ่ายเงินให้ผม6 ล้านดอลลาร์ผมจะหยุด
โอ้ยสวย แม่งต้องมี อะไรผิดแปลกในจอยกูแน่เลย
อืม
ไปด้วย
มิสเตอร์บีนก็ <laughs> มิสเตอร์บีนก็ฝังมาออกมาแวร์ไว้
เฮีย
<laughs>
เออตาย
攻撃が有効打につながらなかった。
GG ครับ GG
ว้าย
No
โอ้ย
อ๋อตาย สุดยอด โอ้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  ความรู้สึกตอนเป็นลูกบาสมันรู้สึกอย่างนี้
เข้าใจใช่ไหม
รู้สึกอย่างนี้ทุกอาทิตย์อะ โอ้ตาย
しっかりと鍛錬に励んでいるようだな。
カタリナお姉様に満足していただくために。
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตาย โอ้ take damage เยอะสัตว์ เออ
格上相手となれば、練習と割り切るのもいいだろう。
อ้าวแพ้แล้วนี่หว่า <laughs> โคตรเร็วเลย <laughs> รู้สึกว่าได้เล่นไปนิดเดียวเอง ดูแต้มออกแพ้แล้วด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆ เฮ้ย โอ้ยตายเลยไอ้เหี้ย
วาย โอ้ย เย้ย
ว้าว
เอาโอ้
เฮ้ย
มาดิ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย save save save
หมอเอ้ยไม่ save ไม่ save หรอไม่เอ้ย โน
ไม่จับแม่ง
โอ้โน
มัน save เพราะตะกี้กระโดดเตะต่ำ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยชิบ จอยไม่กระโดดเองโอ้
อ๋อ เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้
อ้าว
โอ้ย แม่งเอ้ย
สัตว์ได้เดือดได้ไงวะ กูกดปุ่มแน่เลยเมื่อกี้
相手の手の内が分かったのならこれで
โอ้แม่งลูกระเบิด
もう一戦行くのもいいのかな。
โลกแตก
อยู่กับใครอะทีนี้ลูกแตกอะ
憤怒の英雄は。
อยู่คนเดียวไง
โอ้ยจอยกระโดดเอง โอ้ no corner แบบนี้ ชุดใหญ่ เฮ้ย ทันปะวะเรียบร้อย ผมกดปุ่มทุ่มไปแล้วก่อนห้น้านี้
โอ
โอ้ถ้าอดทนกว่านี้สักหน่อย
โอ้โอ้ โอ้ no
น่าจะได้ละ
Two.
วะ โอ้
Oh no
もらい
勝利をつかんだな。
โอ้โหเต็มเต็ม
おめでとう。
ナルメアさんの魔法を使った技、素敵です。私が
ฮ่านี่ลบ ได้เรื่องอะทีนี้
เอ้า อ๋อ หลอกล่อไม่สำเร็จ
No โหน่าจะเป็น
手数が多いのは結構だが、隙も増えやすい。
จีครับ
อืม
バカンスをして。当たります。
โอ้ no
なるほど。
โอ้
โอ้สับ
โอ้ อ่า
程よく体も温まってきたか？
จีครับ
どんな岩も殴りつ
น้องล้มไปแล้ว
โอ้ no
หมาย
とにもかくにも深呼吸だ。何も気に。
ตายเลย Around the world oh no
โอ้ no โอ้โห ได้ด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อน
อุ้ยโดน
No
結構やばいかも。
อุ๊ยไม่โดนได้ไง
努力は加減難しいです。
อืม
受けられたらまだだ。
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อผมมาซีรีพักแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพักแล้วเหมือนกัน
โอ้ เหี้ย
แม่งมีสิทธิ์บุญพร้อมกันเลย
โอ๊ยชิบหาย
โอ้
อืม
結構やばいかも。
โอ้ ไม่โดนบอกว่าวะ
やったな。この調子でいこうじゃない。
どんな岩も殴り続ければいい。
GG ครับ โอเคครับ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเล่นด้วยนะครับ ทุกคนเลยวันนี้ นี้น่าจะมี เพื่อนๆจาก Air Dash มาเล่นด้วยนะ ผมเห็นชื่อไม่ค่อยคุ้นกัน แต่เก่งเก่งทุกคนเลย
ใช่ครับ
ก็แง่ละ มันก็ต้องเก่งอะ
เออก็ต้องกิน
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยว
ดูแรงของกูดิ
ไว้มาเล่นกันอีก ผมคิดว่าน่าจะไลฟ์ทุกวันหยุดนี่แหละ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์สักวันหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปซ้อมเมกมาก่อน ผมไม่ได้ซ้อมเมกมาเลย ไว้มาเล่นกันอีกครับทุกคน สนุกมากวันนี้